จากข้อมูลของสื่อต่างประเทศ และแถลงการณ์จากหน่วยงานระหว่างประเทศ สามารถสรุปมุมมองและปฏิกิริยาของนานาชาติ ต่อเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาได้ดังนี้ โดยประชาคมโลกส่วนใหญ่แสดงความกังวลอย่างยิ่ง และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย ยุติการใช้ความรุนแรง และหันหน้าเจรจาทางการทูต นี่คือมุมมองของ สิบ ประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญ สหรัฐอเมริกา หรือ United States ในฐานะพันธมิตรของไทย สหรัฐได้แสดงความกังวลอย่างยิ่ง ต่อสถานการณ์ความรุนแรงที่บานปลาย โดยเฉพาะการสูญเสียของพลเรือน พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่าย ยุติการสู้รบทันที และหาทางแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี นอกจากนี้ สถานทูตสหรัฐยังได้ออกประกาศเตือนพลเมือง ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่ชายแดนที่มีการปะทะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลต่อความปลอดภัยของพลเมือง จีน ในฐานะประเทศที่ใกล้ชิดกับกัมพูชา จีนได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้น และแสดงความหวังว่าทั้งสองประเทศจะสามารถแก้ไขข้อพิพาทได้อย่างเหมาะสม ผ่านการเจรจาและการปรึกษาหารือ ญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นได้แสดงความกังวลอย่างสุดซึ้ง ต่อการปะทะกันทางทหาร และเรียกร้องให้มีการลดความตึงเครียดของสถานการณ์ ฝรั่งเศสได้แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการปะทะที่เกิดขึ้น และเข้าร่วมกับประชาคมโลกในการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันที และหาทางออกอย่างสันติ มาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียน นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม ได้เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้น และมีรายงานว่ามาเลเซียพยายามเข้ามามีบทบาทในการไกล่เกลี่ย เพื่อนำไปสู่การหยุดยิง อินเดีย สถานทูตอินเดียในประเทศไทยได้ออกประกาศเตือนพลเมืองของตนให้ติดตามสถานการณ์ และหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ชายแดนที่มีการปะทะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความกังวลต่อความปลอดภัยของพลเมือง ปากีสถาน ในฐานะประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอส ซี ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปากีสถานมีบทบาทสำคัญในการอำนวยความสะดวกให้เกิดการประชุมฉุกเฉินของ ยู เอ็น เอส ซี เพื่อหารือเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ดังกล่าว สหราชอาณาจักร ในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จุดยืนของสหราชอาณาจักร สอดคล้องกับแถลงการณ์ร่วมของ ยู เอ็น เอส ซี ที่เรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจมากที่สุด และหันมาใช้แนวทางการทูต รัสเซีย ในฐานะสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี เช่นกัน รัสเซียสนับสนุนข้อเรียกร้องให้มีการลดความตึงเครียด นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวที่ระบุว่าอาวุธที่ใช้ในการสู้รบ เช่น จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธที่ผลิตในรัสเซีย ซึ่งทำให้รัสเซียถูกจับตามองเป็นพิเศษ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ในภาพรวมมองว่าความขัดแย้งนี้เป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค และเป็นการละเมิดหลักการของอาเซียน โดยผ่านประธานอาเซียนหรือมาเลเซีย ได้เรียกร้องอย่างแข็งขันให้ทั้งสองฝ่ายแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติวิธี โดยสรุปแล้ว ประชาคมระหว่างประเทศมีจุดยืนที่ชัดเจนในการเรียกร้องให้ทั้งไทยและกัมพูชายุติการสู้รบโดยทันที ปกป้องพลเรือน และกลับเข้ามาสู่โต๊ะเจรจา เพื่อหาข้อยุติที่ยั่งยืนต่อปัญหาข้อพิพาทชายแดนนี้